สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อยู่ที่อยุธยานะครับ ผมกับงานแท้งค์น้ำหอสูงครับผม เซตนี้ก็เป็นงานค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเซตนี้ งาน detail เยอะลูกค้าก็ เน้น ซุกการใช้งานของแท้งค์น้ำนะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นโครงสร้างตัวนี้สูงขนาด แปด เมตรนะครับ ผมจากพื้นดินถึงก้นถังนะครับ แล้วก็ถึงหลังคาก็ประมาณ สิบจุดห้า เมตรได้ครับผมเฉลี่ยตัวนี้ก็จะมีห้องอ่า control room แล้วก็ห้องเก็บเครื่องมือนะครับสองห้องอยู่ชั้นล่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะคุม ตัวนี้ก็จะมี metal sheet กั้นฝานะครับ แล้วก็จะมีตัวตะข่ายอ้อมทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ก็จะเน้นปล่อยโล่งด้านล่างนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ ผมเซตนี้ ครับ ชั้นสองก็จะเป็นชุดนั่งเล่นนะครับ เป็นห้องนั่งชมวิวนะครับ ก็จะมี เป็นชุดเก้าอี้นั่งนะครับ ให้ลูกค้าต้องการ เน้น ใช้งานเป็น เนื่องจากว่าเป็นโซนโคกหนองนานะครับ วิวก็จะสวยนะครับ หน้างานนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินระบบน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้แยกเป็นทั้งหมดหกโซนนะครับ ผม ทำงานอัตโนมัตินะครับ ผมลูกค้าไม่ต้องอ่ามายุ่งเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ ผมทุกอย่างจะเซตทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า submerse นะครับ ที่จะหย่อนที่สระนะครับ ตัวนี้ก็ เราก็เตรียมหน้างานแล้ว แล้วก็จะมีทุ่นลอยนะจะได้ทีมงานก็กำลังเตรียมขึ้นโครงสร้างอยู่ อันนี้จะเป็นด้านหน้าครับ ตัวข้างบนก็จะเป็นแผงทั้งหมดหกแผงนะครับ อันนี้เหลือหนึ่งอ่าหนึ่งแผงว่ายังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ก็จะมีบันไดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นบันไดวนขึ้นง่ายนะครับ ผมลูกค้าก็จะขึ้นได้สะดวกสบายนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะผมงานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ผมโคราชโซล่าเซลล์ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมขอบคุณครับ